ก็วันนี้นะคะหน่อยก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูเลยค่ะ ระหว่างแบบเครื่องบด manual กับเครื่องบดแบบ on demand นะคะ เขาจะมีแบบความแตกต่างกันยังไงเนาะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาเปรียบเทียบนะคะ เครื่องบดค่ะเนาะหลายๆคนนะคะอาจจะมีเครื่องบดแบบแมนนวลอยู่นะคะ แล้วก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆเลยนะคะ ที่เราเจอในเครื่องบดแมนนวลนะคะ นั่นก็คือการกะปริมาณกาแฟออกมาได้ไม่เท่าเดิมนั่นเองค่ะเนาะก็วันนี้นะคะหน่อยก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูเลยค่ะ ระหว่างแบบเครื่องบดแมนนวลกับเครื่องบดแบบ on demand นะคะ เขาจะมีแบบความแตกต่างกันยังไงเนาะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาชงให้ดูเลยดีกว่านะคะนะคะ หน่อยก็จะใช้ด้ามชงนะคะ น้ำไหลทางเดียวค่ะ หรือว่า single shot นะคะ ในการแบบเปรียบเทียบให้ดูเนาะทีนี้ค่ะการใช้เครื่องบดแมนนวลนะคะ อย่างหนึ่งเลยค่ะที่มีโถพักนะคะ หลายๆคนค่ะชอบถามมาว่าถ้าเกิดว่าปัดมาแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ เราจะได้จำนวนกี่กรัม อันนี้ต้องขออธิบายก่อนนะคะ เราไม่สามารถวัดเป็นจำนวนกรัมในแต่ละหนึ่งปัดได้นะ เพราะว่าเวลาที่เราบดออกมาเนี่ยค่ะ ปุ๊บเราแช่ไว้นานแค่ไหนค่ะ ปริมาณกาแฟก็จะเยอะมากน้อยไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ อย่างเช่นเราบดไว้แบบนี้นะคะครั้งนี้ค่ะไอตัวที่เขาอยู่ตรงตัวโถบดพอดีอะค่ะ หรือว่าตอนที่ผงกาแฟไหลลงมาพอดีอะค่ะ ตัวนั้นนะคะจะมีปริมาณที่เยอะกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเราปัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจำนวนครั้งจำนวนถี่ที่เราปัดค่ะ เราจะปัดเร็วหรือว่าปัดไม่เร็วก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วยเช่นกันค่ะทำให้ปริมาณกาแฟนะคะ ที่ปัดแต่ละครั้งออกมา มีจำนวนกรัมไม่เท่ากันค่ะไป ครั้งแรกนะคะ หน่อยปัดมาประมาณสัก สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ เป็นอ่าหน่อยก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งหน่อยคิดว่า เอ้ย มันก็เต็มบัคเก็ตแล้วค่ะ เดี๋ยวหน่อยลองชงเลยดูดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะมีน้ำกาแฟนะคะ ไหลแบบไหนนะคะ แล้วหน่อยจะจับวินาทีค่ะ ครั้งนี้กับครั้งต่อไปนะคะ ว่าเขาจะมีปริมาณที่เท่ากันหรือเปล่า การไหลของน้ำกาแฟแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมากดนะคะ ตัวหนึ่งช็อตนะคะ ให้ได้ น้ำ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ หนึ่งออนนะคะ ว่าเขาจะตัดอยู่ที่กี่วินาทีค่ะ อ่านะคะ ตอนนี้นะคะ กาแฟหนึ่งช็อตหน่อยก็ได้มาประมาณ ยี่สิบแปด วินะคะ อ่าไม่ได้กดหยุดเนาะ ตัวนี้นะคะก็ได้ประมาณสัก ยี่สิบแปด วิค่ะ ต่อน้ำกาแฟหนึ่งช็อตนะคะ หรือว่าน้ำกาแฟหนึ่งออนนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราลองมาทำเปรียบเทียบนะคะ โดยการใส่ปริมาณกาแฟค่ะ แบบเท่าเดิมนะคะ แล้วก็กะด้วยแบบ skill ตัวเองเลยนะคะ โดยการที่เราไม่ได้ชั่งกาแฟเนี่ยค่ะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็แก้วที่สองเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่านะคะ อ่านะคะ แก้วที่สองนะคะ หน่อยก็ใส่ปริมาณกาแฟมาแบบใกล้เคียงกันเลยค่ะ รู้สึกว่าเออพูนนิดหน่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็กะแล้วค่ะว่าน่าจะเหมือนเดิมนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าน้ำกาแฟเราจะเหมือนเดิมหรือเปล่า จับเวลาเหมือนเดิมเลยค่ะปึ๊บ อ่าแก้วนี้นะคะที่หน่อยสังเกตได้อย่างแรกเลยค่ะ สังเกตได้อย่างแรกเลยก็คือปริมาณน้ำกาแฟค่ะ ค่อนข้างที่จะไหลช้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ระยะเวลาค่ะที่เดินทางออกมานะคะ ค่อนข้างที่จะช้ากว่าแก้วแรกเยอะมากๆเลยนะคะ แก้วแรกก็คือมีการไหลไวเกิดขึ้นนะคะเนาะ อ่าแก้วที่สองนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะดูค่ะว่าหนึ่งออนนะคะของเราจะตัดจบอยู่ที่กี่วินาทีนะคะ แตกต่างจากแก้วแรกค่ะกี่วินาที นะคะ สามสิบเก้า วินาทีค่ะ ปริมาณน้ำกาแฟใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่าวินาทีค่ะ ยี่สิบแปด วิกับ สามสิบเก้า วินาที เป็นไงบ้างคะ ในการที่เราปัดออกมาแต่ละครั้งค่ะ มันก็จะมีความหนาแน่นไม่เท่ากันเนาะ หรือว่าผงกาแฟที่เราจะได้ค่ะ โดยการใช้ skill ของเราเองเนี่ย มันก็จะทำให้แบบรู้สึกว่ามันไม่เสถียรนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัว manual หรือว่าตัวแบบเป็น single dose นะคะ พวกนี้ค่ะเราต้องใช้ตัวตาชั่งค่ะ มาชั่งปริมาณกาแฟด้วยนะคะ มันถึงจะเสถียรกว่าค่ะ แล้วก็หา perfect shot ได้ง่ายกว่านะคะเนาะ ทีนี้ค่ะหน่อยก็จะมาเปรียบเทียบนะคะกับเครื่องบดแบบ on demand ค่ะ on demand นะคะ เขาก็จะมาบดแบบในรูปแบบวินาทีเกิดขึ้นค่ะ สามารถตั้งวินาทีตัดจบได้นะคะ อย่างเช่นหนึ่งช็อตเราจะให้เขาบดออกมากี่วินาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูแบบ on demand กันค่ะว่าเขาจะทำได้ง่ายหรือเปล่านะคะซึ่งตัวนี้นะคะเมื่อไหร่ที่เราหาความหยาบความละเอียดเจอแล้วค่ะ ปริมาณกาแฟเราก็จะ fix ไปด้วยค่ะ ทุกๆแก้ว มันก็จะเท่ากันทุกๆแก้วค่ะ ตัวนี้ค่ะของหน่อยอยู่ที่ หกจุดสาม วินาทีค่ะ ก็จะออกมา หกจุดสาม วินาทีทุกๆแก้วนะคะ หรือว่าทุกๆช็อตนั่นเองค่ะ single shot เนาะะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ปึ๊บ ซึ่งหน่อยอยากให้อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า วินาทีนะคะ ต่อหนึ่งช็อตค่ะ แต่สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะว่าน้ำกาแฟพวกนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้ความหยาบความละเอียดโอเคค่ะ แล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เขาก็จะมีครีมมาที่ค่อนข้างเยอะค่ะ อืมนะคะเนาะแก้วนี้เขาครีมมาแบบเยอะมากๆนะคะ ซึ่งหน่อยให้ครีมมาเขาเลยขึ้นมานะคะ หน่อยจะเอาแค่น้ำกาแฟค่ะ สามสิบมิลลิลิตร เท่านั้นนะคะ ซึ่งทุกคนดูค่ะว่าน้ำกาแฟนะคะที่ออกมาค่ะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ที่เหลือคือครีมมาแบบหนานุ่มมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ ออกมา สามสิบ วินาทีนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ แบบ perfect shot ของเราค่ะ มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ เมื่อไหร่ที่ปริมาณของกาแฟของเราเนี่ยค่ะ fix เท่ากันทุกแก้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะหน่อยก็มาทำให้เห็นแล้วเนาะว่าความแตกต่างระหว่างเครื่องบดนะคะแบบ on demand ค่ะ แล้วก็เครื่องบดแบบ manual นะคะ มันเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลาย ๆ คนนะคะ หน่อยก็ขอฝากแบบคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยได้ไหม ถ้าเกิดว่าเอออยากให้หน่อยนะคะ มาทำแบบรีวิวแบบไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้เลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ก่อนใครๆเลยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ